ครับยกนี้ยกสามนะครับเกมเริ่มจะเปิดแล้วนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างนี่ครับงัดมาครับออกช่อง ทู โฟร์ ยู กดหมายเลขยี่สิบสี่นี่ไปหวงไม่ได้ครับไปขี้งกอาวุธไม่ได้ตีได้ไหมครับถ้าตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับใกล้เชือก ลูกหลานจากภาคใต้เหมือนกันเลยนะครับทั้งเพชรทวีชัยแล้วก็ขุนเดชเริ่มโอ้โหดักแทงซ้ายครับเพชรทวีชัย
โอ้โหเกมเข้มข้นดีเหลือเกินครับครับถีบซ้ายก่อนขุนเดชครับโดนแข้งขวาสวนคืนมาครับก็เป็นการชิงจังหวะกันแหละครับสลับปล้ำวงในครับแต่ว่าวงในเนี่ยยังไม่ชัดยังไม่เร่งกันเท่าไหร่เน้นวงนอกก่อนครับดักแทงซ้ายเพชรทวีชัย จังหวะวงในครับไล่แขนขวางหน้าอ้าวต่างคนต่างล็อกครับจังหวะตีไม่ได้กรรมการแยกมาก่อนครับให้เริ่มต้นกันใหม่ครับอยู่ห่างๆออกอาวุธยาวๆไปก่อนครับเดินต่อครับเพชรทวีชัยโอ้ยหมัดซ้ายแต่ว่าโดนเตะซ้ายคืนมาเหมือนกันครับ
โอ้ยนี่ครับมาดูครับมาการออกอาวุธ โอ้โห ชุดนี้ครับพิกัดน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดนี่มาถือว่า สองคนนี้ถือว่าอยู่ในระดับหัวแถวเลยนะครับ
จังหวะวงในใช้ความแข็งแกร่งครับล็อกไว้ตั้งไว้ครับทางด้านของขุนเดชแต่ว่าเพชรทวีชัยไม่สนแล้วครับพยายามเปิดเกมพยายามหาจังหวะออกผู้โจมตีครับแข้งขวาเตะต่ำไปเนี่ยครับแหมซ้ายขึ้นบนเลยครับ ขวาไม่ถึงแต่ว่าซ้ายได้ครับอ่ะว่ากันต่อ ขยับเดินขยับวนครับแข้งขวามาก่อนครับขุนเดชติดบังเพชรทวีชัยแก้ไหมขุนเดชไม่สนแล้วครับเดินบ้างครับดูครับโอ้ยมีศอกด้วยครับเพชรทวีชัย
โอ้โหนี่ครับมาถือว่าเป็นชุดมวยเก่งเลยนะครับของทางภาคใต้ โอ้โหกรรมการแยกก่อนครับ
เป็นยกที่ทั้งคู่นี้ต้องงัดมาแล้วนะครับใครมีของดีใครมีของเด็ดนี่ต้องโชว์ยกนี้แหละครับ พยายามจะเดินชวนทะเลาะบ้างนะครับขุนเดชเพชรทวีชัยซ้ายครับมาดึงดึงตัวหลบสวยด้วยนะครับมาครับหมัดมาครับ คู่นี้นี่ใครจะฉวยจังหวะทำได้ดีมากกว่ากันครับอาวุธขายขึงซ้ายไปครับทางด้านขุนเดชพยายามจะชวนทะเลาะโอ้โหมาหลุดหลุดโดนทำโทษนะครับคู่นี้
เกือบไปเหมือนกันครับทางด้านของขุนเดชครับพลาดนิดเดียวครับแต่ดีว่าทางด้านของเพชรทวีชัยนี่สำเร็จโทษไม่ได้ครับสิ่งที่เห็นครับสามยกกว่ามาถึงตรงนี้ครับความเร็วของเพชรทวีชัยนี่ดูจะเลื่อมๆแล้วครับต้องดูครับว่าทางด้านของขุนเดชครับยกนี้จะงัดอะไรมาแล้วครับที่เห็นอยู่ก็เปิดเกมเดินเข้าใส่แล้วครับหลังจากที่ตั้งรับมาก่อนหน้านี้ครับขุนเดชขยับเข้าไปครับมือหน้ายันยาวๆจะเตะซ้ายไม่โดนครับโดนถีบสกัดทำลายจังหวะไปก่อนแข้งขวาได้เอ้าแม่เพชรทวีชัยนี่ไม่รอแล้วครับพอโดนเตะก็สวนหมัดขวาคืนทันทีครับ
นี่ครับ ชุดนี้มาประเภทวัยรุ่นวัยรุ่นใจร้อนครับมาโดนปุ๊บเอาคืนทันทีเลยนี่ครับขวาขวาไป มาวงในเกาะกันไว้ตีกันไม่ถนัดครับไม่ไม่ใช่มวยเข่าอาชีพด้วยกันนะคุณน็อตเนาะ
กรรมการปรีชาก็เลยแยกทันทีครับเพราะว่าในนี่ทั้งคู่ไม่ออกอาวุธแม่หลุดไม่ได้ เนี่ยแหละครับแม่ถ้าจังหวะหลุดนิดเดียวนี่โดนเลยนะครับอ่าซ้ายไปซ้ายมาครับขยับเอาคืนเอาคืนหมัดแล้วก็แม่ใกล้ใกล้ใกล้ๆตีได้ไหมครับล็อกไว้ก่อนกรรมการปรีชางัดออกมาอีกครั้งหนึ่งมันมันใกล้เชือกใกล้มุมไปอะครับ รองไก่แก้วประพลนี่สั่งเวียงหมัดแล้วนะครับต่อยหมัดแล้วนะครับขุนเดชสิทธิ์แก้วประพลครับเพราะว่าถ้าไปเล่นจังหวะฝีมือนี่มาดูว่าเพชรทวีชัยแกเร็วกว่ากิ๊กหนึ่งอะครับแล้วมวยฝีมือด้วยกันนี่ถ้าเร็วกว่านี่เป็นเป็นงานยากเลยครับอ่ะโดนไม่โดนครับ คนที่เชียร์ขุนเดชสิทธิ์แก้วประพลก็ต้องเนี่ยครับกำปั้นขวาครับโอ้ตีนซ้ายหน้าเอาขวาอีกทีครับเป็นมวยที่ออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเพชรทวีชัย มวยแบบนี้ว่ากันว่าชกยากเหลือเกินนะครับ
ก็เก่งทั้งรุกและรับแล้วครับทางด้านของเพชรทวีชัยครับจังหวะเดินทำก็ทำได้ดีครับตั้งรับก็ชกค่อนข้างละเอียดต้องดูครับขุนเดชยังมีความพยายามครับขยับเข้าไปครับปรับแผนตัวเองครับหลังจากที่ตั้งรับ เปิดเกมเดินเข้าไปครับ เน้นต่อยหมัดในช่วงต้นยกแต่ตรงนี้ครับหมัดไปไหนครับขุนเดชถ้าจะพลิกเกมชั่วโมงนี้ครับแฟนมวยก็มองว่าต้องหมัดอย่างเดียวแหละครับต้องดูครับว่าเพชรทวีชัยจะพลาดหรือไม่ครับมาถึงตรงนี้นี่ค่อนข้างละเอียดครับอ้าวขุนเดชไม่ยอมครับยังไม่หยุดครับขยับเข้าไปนี่ครับหนึ่ง สอง สาม แหมพอต่อยได้แล้วก็กอดเลยครับทางด้านของเพชรทวีชัยครับป้องกันตัวไว้ก่อนแล้วครับ
ถือว่านี่โอ้ศอกมาแต่ว่ามันยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับแต่ว่าได้ลุ้นนะครับเวลาอีกเกือบเกือบหนึ่งนาที มาอ่ะเดี๋ยว แต่ดูครับโอ้โหไฟแดงครับเพชรทวีชัยจากกระบี่ วันนี้กินจังหวะกันนิดนึงแหละครับ
กรรมการปรีชาสาวิการครับเดินเก็บไปคะแนนครับจากกรรมการศาสตราสุภาสายครับชยุทธขำนเรศและใบสุดท้ายครับสินชัยจุลวงศ์และหันไปที่มุมแดงครับทางด้านของเพชรทวีชัยปอพิคเนตครับเอาชนะคะแนน ขุนเดชสิทธิ์แก้วประพลไปครับในการชกคู่แรกครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ
ครับมาก่อนเป็นยอดศิลปะ แม่เหวี่ยงหมัดแรงเลยนะครับอ่ะดูในครับตีได้ไหมครับถ้าตีได้กรรมการต้องปล่อยให้ตีนะครับถ้าตีไม่ได้แยกเลยครับ
เข้มข้นเร็วมากครับคู่นี้ครับยกสองนี่เปิดเกมเลยครับทางด้านของยอดสิงห์ครับดูครับหมัดซ้าย แม่ต้องการปิดบัญชีต้องการปิดเกมเร็วแล้วครับเน้นหมัดแล้วครับทางด้านของยอดศิลป์แต่ว่าสายเลือดนี่สายตายังดีอยู่ครับ
มา
ป้องกันดึงหลบได้ดีครับดูครับแล้วก็คอยดักสวนแล้วก็มีแข้งซ้ายหน้าแล้วครับคอยที่แต่ว่าเลือดมาแล้วครับโอ้โหคุณบอลครับ
เนี่ยครับมาชกไปชกมามีสามคิวแล้วไฟแดงสายเลือดโอ้โหอย่างนี้ครับแอนตาซินครับ มอบสวัสดิการรักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันครับโอ้โหดูแผลค่อนข้างยาวแต่ดีที่เลือดไม่เยอะ เพราะฉะนั้นนี่ครับมาใกล้หัวใจเดี๋ยวดูครับอาจจะเห็นปรากฏการณ์บ้านเลือดคุณน็อต
ต้องมาดูทีมงานคัดเลือดของสายเลือดด้วยนะครับว่าจะทำให้เลือดนี้หยุดได้ไม่ได้ครับถ้าเลือดไม่หยุดเป็นอุปสรรคแน่นอนนะครับเพราะว่าทางไหลของเลือดมันมีสิทธิ์เข้าตาสูงครับ ตอนนี้ยังชวนทะเลาะโอ้โหมีหมัด วันนี้เสริมเข้ามาคือกำปั้นนะครับของยอดศิลป์ครับ วงในครับดูจังหวะการสอดครับพยายามจะขวางไว้ขวางไว้ครับมาล็อกล็อกกรรมการเห็นว่าออกอาวุธไม่ได้แยกเลยครับ
อยู่ที่ความแข็งแกร่งแล้วครับพยายามใช้ความแข็งแกร่งมาสู้กันครับแต่ว่าจังหวะมันไม่ได้ครับแข้งขวาไปก่อนครับทางด้านของยอดศิลป์โดนขวาขึ้นไปจากสายเลือดแล้วก็เติมด้วยซ้ายครับแม่ออกได้เร็วครับ สายเลือดแข้งขวาติดบางยอดศิลป์โยกเข้าไปครับสังเกตบัตรดีๆครับนี่ครับฮุกซ้ายแต่ว่าสายเลือดก่อนไว้ก่อนครับมาดูใน มาดูในบ้างครับความแข็งแกร่งแม่แต่ว่ายังตีกันได้ไม่ต่อเนื่องเลยครับจังหวะจับในนี่มันใกล้เชือกวันนี้ก็กรรมการต้องแยกครับ
นี่ครับนัวเนียวงใน มา วงใน เอา โอ้โหนี่ครับ ผลักออกไปยอดศิลป์ไม่สนครับเดินเปิดเกมโอ้โหเอาเสริมกำปั้นเอาวงในดูครับเอาเอาศอกคืนเหมือนกันนะ
อ่ะวงในแหมมันมันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับ กางเกงสีแดงนี่สายเลือด fighter มวยไทยครับส่วนน้ำเงินนี่ยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับอ่าวงนอกนี่สายเลือดออกอาวุธได้สวยงามครับส่วนในยอดศิลป์ตีได้ไหมครับล็อกมาตีอ่าพยายามจะชวนน้องทะเลาะครับไม่อยากจะอยู่ห่างน้องเลยครับเพราะว่าน้องนี่ฝีมือคล้ายๆพ่อเขาครับ
ก็จังหวะวงนอกจังหวะเดินเข้าทำของยอดศิลป์แล้วครับโดนอาวุธยาวๆของสายเลือดครับแต่ว่าวงในเนี่ยเขามั่นใจในเรื่องของความแข็งแกร่งครับเพราะยกที่แล้วในจังหวะจับในเนี่ยมันเห็นชัดครับอ่ะมาดูครับขึ้นคอได้ครับยอดศิลป์ แต่ว่าทางด้านของสายเลือดก็ป้องกันตัวได้ดีครับกรรมการเลยต้องแยกออกมาแล้วครับเพราะว่าจังหวะจับในของยอดศิลป์นี่ตีได้มาถนัดแต่ว่าไม่สนครับอ้าวเดินเข้าไปรับแข้งขวาครับยอดศิลป์เกี่ยวไว้แล้วก็โต้ขวาขึ้นอ้าวแล้วครับเดือดแล้วครับคนละทีทีต่อทีไม่มีใครยอมแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับว่านัวเนียตียอดศิลป์ตีเอาสายเลือด นี่ครับโอ้โห มาตอนนี้รูปเกมนี่มาคู่ขี้คู่ขี้เอายอดศิลป์เดินเปิดเกม
ถึงพลิกถึงขิงเลยครับหมัดมาครับวงในวงในจับได้ไหมครับแหมยังยังไม่ชัดเจนแต่ว่าตีได้ครับทางด้านศิลปะยอดศิลป์ชื่อใหม่ครับยัดเข้าไปแต่ว่าโอ้โหศอกมาแข้งขวาขึ้นไปครับ เดินเดินต่อครับหมัดมา วงในออกออกแรงกันเยอะเลยครับยกนี้ยกสี่ครับเอาบิดมามายังยังไม่มีใครเพียงพับแล้วก็ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่เลยครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โหเอาละครับอยู่ที่พละกำลังแล้วครับแบบนี้ครับเพราะว่าต่างคนต่างทนได้แล้วครับต่างคนต่างทำได้เหมือนกันใครยืนระยะระบบหายใจไปยังไงโอ้ยจังหวะนี้ครับแม่สายเลือดโดนหักลงไปครับกรรมการต้องเตือนแล้วครับทางด้านของยอดสิงห์ครับเพราะจังหวะเหมือนจะตามน้ำครับแต่ว่าเกมยังเดินต่อครับว่ากันไปครับบนเวทีออกอาวุธไปยอดสิงห์ตั้งกำแพงเขาสายเลือดแข้งซ้ายแข้งซ้ายอีกทีครับสายเลือดยอดสิงห์โต้ขวาขึ้นมาดูครับเดินเบียดเข้ามาครับยอดสิงห์โอ้แต่ว่าสายเลือดครับแม่เริ่มที่จะพลิ้วแล้วครับจังหวะแบบนี้ครับ
ตามกันต่อครับยกสุดท้ายยกชิงดำคุณดอส
ยังน่าสนใจนะครับว่าใครจะได้รับการชูมือครับสายเลือดกับยอดศิลป์ครับเปิดเกมเหมือนเดิมยอดศิลป์มามามีหมัดโดนแข้งไปแข้งมาแข้งคืนเอาละครับอยู่ที่ยกนี้แหละครับใครทำผลงานได้ดีนี่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้รับการชูมือเลยครับ
ยกสุดท้ายทำแล้วเห็นทำแล้วเข้าตากรรมการครับยกนี้ออกมาสาดแข้งใส่กันแล้วครับแข้งซ้ายของสายเลือดครับเป็นแข้งที่ไม่ถนัดแล้วครับแข้งหน้าแต่ออกได้ดีขณะที่ยอดสิงห์ครับมีนี่ครับท่าทรหด มีลูกตื้อครับดูครับเดินเข้าไปครับขวากับขวานี่แหละครับความเร็วสายเลือดดูเร็วกว่าแต่ว่าทางด้านของยอดสิงห์ดูครับได้ความขยันแล้วก็ได้ลูกตื้อครับเอาจับในอีกครั้งหนึ่งไม่แต่ว่าจังหวะนี้เป็นของสายเลือดครับล็อกคอแน่นๆแล้วก็ยกเข่าขึ้นมาเสียบคาไว้ให้กรรมการเห็นชัดๆเลยครับ
สำหรับมวยในคู่ที่สองกรรมการหันไปชูมือให้ไฟแดงครับสายเลือด fighter มวยไทยครับเอาชนะ เอาชนะคะแนนยอดศิลป์นะครับรถสวยจ่าเจ็ดแบบสุดมันเลย
อยู่ใครไปครับแล้วก็ดูว่าบวกกันแบบนี้นี่มีสิทธิ์ไม่ครบยกสูงเลยนะครับดินเนื้อทองมีศอกเพชรเดชมีหมัดครับ
เล่นของหนักเล่นของคมกันตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับดูครับ เพชรเดชมีหมัดครับดูครับบริเวณ กลางดั้งจมูกแล้วครับเลือดไหลออกมาครับทางด้านของเพชรเดชแต่ว่ายังไหลไม่เยอะครับถือว่าทีมงานคัดเลือดดีอุ้ยศอกซ้ายของดินเนื้อทองครับพยายามจะย้ำเข้าไปที่เดิมครับแล้วก็ยัดเข่าซ้ายเพชรเดชไม่ยอมแล้วครับมีเข่าคืนมาเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นเกมที่ตื่นเต้นครับมีโอกาสนอนเปด้วยกันทั้งคู่ครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนกันแล้วใครจะชกได้รัดกุมมากกว่ากันครับคุณบอลครับ
ครับโอ้โหเรียกว่าเน้นเน้นเป็นพิเศษด้วยกันทั้งคู่ครับโอ้สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับมาเข็มขัดแชมเปี้ยนที่เขาว่าเป็นเส้นที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยครับเข็มขัดแชมป์ราชดำเนินรวมถึงเข็มขัด ทู โฟร์ ยู มาถือว่าเป็นสองเส้นใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวต้องดูครับอือหือเพชรเดชมวยเข่ามาต้องลงทุนเข้าไปก่อนแล้วก็โอ้โหดินเนื้อทองแกก็รอดักศอกตลอดเลยครับ
ทั้งคู่ถือว่าเนื้อตัวเปี้ยเลยครับเพราะว่ารู้ตัวนาน
มาถึงตรงนี้นี่ยังไม่หยุดออกอาวุธกันเลยครับดินเนื้อทองเปิดเกมเข้าไปครับหมัดขวาแหย่แต่โดนตีนขวาของเพชรเดชครับไม่รอช้าครับดินเนื้อทองโต้เข่าซ้ายคืนทันทีครับไม่ยอมโดนเตะเตะฟรีๆครับทางด้านของดินเนื้อทองขณะที่เพชรเดชเองก็พยายามแล้วครับจะเปิดแผลให้ดินเนื้อทองบ้างเหมือนกันครับโอ้โหมีศอก
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสามครับคู่ชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างในรุ่นฟลายเวทสองสถาบันครับ True for You แล้วก็ราชดำเนินครับยังน่าสนใจนะครับว่าจะออกมาแบบไหนครับอ่ะวงในดูจังหวะเลื้อยดูจังหวะมัดดูจังหวะเพลงเข่าครับว่าใครจะแทงได้เจ็บมากกว่ากันครับ
โอ้โหสู้กันทุกเม็ดเอาคืนกันทุกดอกแล้วครับโดนอะไรมาก็เอาคืนครับคุณกว่าเกมคู่นี้ทันกันแล้วครับเหมาะสมอย่างยิ่งครับสำหรับคู่ชิงแชมป์ครับดูครับโอ้โหความแข็งแกร่งการออกอาวุธนี่ใกล้เคียงกันมากครับโอ้โหดูครับไม่มีใครยอมใครครับ ในความแข็งแกร่งเริ่มจะเห็นครับเพชรเดชดูแข็งแรงครับแต่ว่าจังหวะก่อนประกบในครับศอกซ้ายของดินเนื้อทองก็อันตรายครับแต่ว่านาทีนี้ครับเพชรเดชนี่ออกต่อเนื่องครับออกไม่อยู่แต่ว่าดินเนื้อทองเดินสับศอกซ้ายจับในได้ครับต่างคนต่างไล่แขนต่างคนต่างหาจังหวะตีครับแด้งตีไปทีครับดินเนื้อทองเพชรเดชเสียบซ้ายเสียบซ้ายทีครับเพชรเดชโอ้โหไม่ยอมกันจริงๆครับ
โอ้โหนี่ครับเรียกว่าออกอาวุธใส่กันนี่แบบอือหือมามีมาสลับเพชรเดชว่าดินเนื้อทองไม่สนแล้วครับตอนนี้ชวนทะเลาะวงในมาไล่แขนสู้กัน เอาเพชรเดชตีอ่ะดินเนื้อทองตี
เน้นหนักกันที่ในครับเน้นหนักกันที่ในครับวัดวัดกันเลยครับเพลงเขาไหนจะแน่กว่ากันแดงขอนแก่นน้ำเงินสุราษฎร์ครับโอ้โหสุดๆเลยครับนี่แหละครับ ผู้ชิงแชมเปี้ยนที่ว่างนะครับสองสถาบันครับ ช่อง True for You แล้วก็ราชดำเนินพร้อมกับเงินรางวัลอีก ห้าหมื่น บาทครับ คู่นี้ตั้งแต่ยกแรกนี่ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับ ดูในดูในครับตอนนี้ใช้แผนดับเครื่องชนแล้วครับทั้งคู่ไม่มีใครไม่มีใครยอมใครครับ
ทิ้งทั้งหมดไว้ที่มุมครับแล้วออกมาสู้เข่ากันอย่างเดียวครับอ่ะ มั่นใจมากๆแล้วครับพละกำลังของทั้งสองคนครับแม่ยืนวัดระยะกันแบบใกล้ๆออกอาวุธกันต่อเนื่องครับ ดินเนื้อทองเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเพชรเดชตั้งรับก็จริงแต่ดูครับ ไม่ถอยนะครับดูในนี่ขึ้นคอสู้ครับแต่ว่าทางด้านของดินเนื้อทองครับแม่ อาศัยความเร็วครับไม่แต่งตัวเพชรเดชต้องตั้งกำแพงคาไว้ก่อนครับดูครับ ตีได้ไหมแม่ทางด้านของดินเนื้อทองครับขวางก็ขวางไปครับตีได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ว่าก็ตีไปเรื่อยครับ
โอ้โหนี่ครับ <laughs> ยกนี้เปิดเกมมาสงครามเข่าเลยครับวงในสู้กันที่วงในพละกำลังความแข็งแกร่งนี่โอ้ยยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เอาวงในดินทองว่าเพชรเดชโอ้โห
นี่แหละครับค่ายดียี่ห้อดังครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่ต้องบอกว่าแถวแนวหน้าแนวหน้าเลยครับอ่ะหมัดมาหมัดคืนไปพยายามจะเดินซ้ายมาครับออกอาวุธกันค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับในรุ่นนี้ครับฟลายเวทประลองกำลังวงในกันอีกครั้งหนึ่งครับแทงมาแทงคืนครับขอนแก่นยัดไปครับสุราษฎร์สุราษฎร์สุราษฎร์คืนได้ไหมครับยัดคืนไปครับโอ้โห มีเสียงปรบมือมีเสียงปรบมือมาตลอดครับคู่นี้
โอ้โหโดยเฉพาะแฟนมวยชาวต่างชาติที่นั่งอยู่ริงซ้ายขอบเวทีครับเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ปรบมือชอบใจครับชกกันสนุกเหลือเกินครับลุยต่อครับดินเนื้อทองแต่ว่าเพชรเดชดูครับยัดซ้ายดอกนี้ครับแม่บนล็อกนี่เฮกันสนั่นเลยครับ
มาเชื่อเหลือเกินครับมาคู่นี้ทั้งคู่ดินเนื้อทองกับเพชรเดชน่าจะนั่งอยู่ในกลางใจครับของท่านคณะกรรมการจัดอันดับของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ทูฟอร์ยูครับมาคู่ดูเดือดคู่นี้คู่ดูเดือดได้ลุ้นแล้วครับ
โอ้โหไม่ดูไม่ได้ครับไม่ดูไม่ได้ครับยัดเข่าตีคืนมาครับดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับกับเพชรเดชวอสังประภัยครับยังน่าสนใจนะครับว่ารูปเกมยกนี้จะออกมาเป็นแบบไหนครับ
ที่ผ่านมาสี่ยกนี้ต้องบอกว่าคู่คีสูสีครับเอาละครับยกนี้ดินเนื้อทองออกมา สาวหมัดจ้วงหมัดชุดใหญ่ครับเพชรเดชก็พยายามจะเตะขวาสวนคืนครับบวกหมัดคืนเหมือนกันเอาครับดินเนื้อทองเสียบซ้ายเพชรเดชจับในครับขึ้นคอแล้วก็ตีได้ไหมตีเข่าขวาแล้วก็สายคาไว้ครับนี่ครับพอตีได้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นคาไว้เลยครับ
นี่ครับเปิดเกมเหมือนเดิมครับดินเนื้อทอง มาคนละแข้งคนละแข้งมาตอนนี้หาจังหวะมา วงในเกาะวงในตี มาดินเนื้อทองตีเพชรเดชตี โอ้โหนี่ครับมาผ่านไป ครึ่งยกของยกสุดท้าย มาลูกเกมยังไงครับเพชรเดชแข้งขวาเอ้าดินเนื้อทอง
ใครก็ใครก็อยากเป็นแชมป์ครับใครก็อยากเป็นแชมป์ครับมาตีมาตีคืนครับโอ้โหคู่นี้นี่ เชื่อว่าหมดยกสุดท้ายต้องมีเสียงปรบมือจากพี่น้องแฟนมวยบนล็อกครับชกกันตั้งแต่ยกแรกครับหมัดมาแทงเข่าพยายามจะตั้งไว้ตั้งไว้เพชรเดชตั้งไว้ก่อนครับชื่นชมนักมวยทั้งคู่นะครับสู้กันได้สมศักดิ์ศรีเลยนะครับในการชิงแชมเปี้ยนสองเส้นนะครับทั้ง True for You แล้วก็ราชดำเนินครับ ตอนนี้ใบคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกครับกรรมการสุวิทย์การีชิต ให้มุมแดงสี่สิบแปด น้ำเงินสี่สิบเก้าครับ กรรมการท่านที่สองครับกรรมการปรีชาสาวิกันครับ ให้แดงสี่สิบแปด น้ำเงินสี่สิบเก้าครับ และกรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการจุมพลอินตยศครับมองไปในทิศทางเดียวกันครับให้แดงสี่สิบแปดแล้วก็น้ำเงินสี่สิบเก้าครับแชมเปี้ยนคนใหม่เพชรเดชโวสังประภัย
Alright, ladies and gentlemen, we have a new champion เพชรเดชวอสังประภัย นาบินวีนัมวีนัมมวยไทยนะครับ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์
ตามกันต่อครับยกนี้ยกสามนะครับคู่เอกนำรายการในศึกเพชรยินดีครับพยายามจะเดินชวนทะเลาะแล้วนะครับนาบิลอยู่ห่างไม่ได้ครับเพราะว่าจังหวะอาจจะเสียเปรียบครับอาศัยความใหญ่เดินเข้ามาครับสมิงเดชตั้งรับบ้างนะครับอ้าวดูดูมีหมัดหมัดมาครับพยายามจะเข้ารวบเป็นการเก็บอาวุธไว้ก่อนนะครับสมิงเดช
แม่จังหวะจับนายก็ต้องลงล่างลงเอวแล้วครับเพราะว่าขึ้นบนนี่มันลำบากครับทางด้านของสมิงเดชพอลงล่างลงเอวแล้วเนี่ยทางด้านของนาบินนี่ทำอะไรไม่ถนัดแล้วครับอ่ะสมิงเดชพยายามจะเตะขาไว้ก่อนครับย่อส่วนให้ลงมาเหลือเท่าๆกันแล้วครับโอ้ยนาบินเตะขวาโดนมาขวาสวนขึ้นเหมือนกันครับสมิงเดชนี่ไม่ยอมแล้วครับพอโดนมาก็เอาคืนทันทีครับนาบินพยายามเปิดเกมวางแข้งขวาต่อยขวาตามครับ เบียดเข้าไปย่นเข้าไปสมิงเดชยัดเข่าขวาหืมสวยงามครับ นาบินยังไม่หยุดครับเดินต่อแทงเข่าขวา พยายามเบียดเข้าไปครับใหญ่ยาวก็จริงแต่ว่าต้องเบียดให้ติดครับพยายามจะหาจังหวะยืนใกล้ๆดูวงในครับตีได้ไหมตีไม่ได้ครับยาวก็จริงแต่ว่ายังจับไม่ได้ตีไม่ได้ครับทางด้านของนาบินครับ
โอ้โห นี่ครับจังหวะตื่นเต้นหวาดเสียวนี่หลายช็อตแล้วนะครับเดี๋ยวต้องดูครับ ขยับหาจังหวะจิ้มหมัดขวาโอ้ยิงหมัดหนึ่งสอง มีพลาดไปนิดนึงแต่ว่าว่าไม่มีอาการให้เห็นครับ หมดยกหมดยกติดตามเลยครับ ยกที่สี่
น่าจังหวะดักแทงนี่โอ้น่ากลัวเลยนะครับนาบิล อ่าสมิงเดชพยายามจะเหวี่ยงหมัดเอาขวาไปไม่ต้องต้องดึงดึงให้พ้นนะครับทุกทีเคยเจอกันนักชกคนอื่นดึงพ้นเจอกับนาบิลนี่ต้องกะให้ดีนะครับเพราะว่าช่วงแกยาวมากครับ
แค่ดึงอย่างเดียวไม่พอครับต้องถอยหลังสักสองก้าวด้วยแหละครับถ้าใครชกกับนาบินต้องการที่จะดึงลงครับเพราะว่ายาวเหลือเกินครับ สมิงเดชลุยแหลกครับเน้นหมัดเจาะยางเข้าไปครับต้องดูครับนาบินออกมาตั้งรับดักแทงครับดูครับดักแทงขวาโอ้โหแทงสูงเหลือเกินครับแทงเข้าไปที่ยอดอกวันนี้ยังไม่เห็นนาบินแทงสูงนะครับยังไม่เห็นแทงเข้าหน้าครับซึ่งสองไฟต์ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพยายามแทงเข้าหน้าคู่ต่อสู้แต่ว่าวันนี้ยังไม่เห็นครับ ต้องดูครับจะมีให้เห็นไหมแต่ว่าสมิงเดชไม่สนครับจะมีไม่มีไม่รู้ครับลุยเข้าไปก่อนครับพยายามจะหาจังหวะหาโอกาสเลยครับต่อยหมัดเจาะยางเข้าไปครับทางด้านของสมิงเดช
โอ้โหนี่ครับ ตอนนี้เป็นกับเกมกันครับกลายเป็นสมิงเดชเดินเปิดเกมลงทุนเข้าไป นี่ครับ ว่าบ่อย่านอยู่แล้วครับ ฝ่ายแดงรุ่นพี่สมิงเดชมาต้องเดินครับมาซ้ายมาซ้ายหนักๆเน้นๆมาขู่รุ่นน้องให้รุ่นน้องตกใจสักหน่อยนึงนะคุณออส
ตกใจไหมครับจากฝรั่งเศสครับพยายามพยายามจะเดินชวนทะเลาะนะครับรุ่นพี่จากโอ้โห ล็อกไว้ตีมันยังไม่ชัดเจนครับกรรมการชุมพลเลยแยกเลยครับ
เป็นเกมที่อึดอัดแล้วครับฝ่ายชกกับนาบินก็อึดอัดแล้วครับเพราะว่ายาวแบบนี้ครับแล้วก็นอกจากคู่ชกของนาบินอึดอัดแล้วเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ก็อึดอัดครับเพราะหาคู่ชกยากเหลือเกินครับหุ่นแบบนี้ครับกับสถิติการชกอันน้อยนิดของนาบินครับ แม่เวลาประกบมานี่แฟนมวยทะเลาะกันครับบางคนออกซ้ายบางคนออกขวาครับ
อย่างที่ภาษามวยเขาบอกถึงไม่ถึงกระดูกถึงไม่ถึงครับอ่าเดี๋ยวต้องติดตามครับไฟนี้ ขึ้นชั้นอีกไฟหนึ่ง โอ้ยวันนี้เจอจ่าฝูงครับเบอร์หนึ่งในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เลยครับสำหรับนาบิน โอ้โหแต่ว่านี่ครับสมิงเดช ไม่ยอมง่ายๆแน่ครับดีกรีแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนสองเส้นนะคุณออส
วันนี้มีทุกลูกเลยนะครับนาบิล มาเดินได้ถอยเป็นครับ อ่ะลำตัวครับพยายามจะมามีศอกโอ้โหแข้งขวานี่ครับโอ้โหพอทำได้นี่แม่แกมีช็อตต่อเนื่องด้วยนะครับไฟนี้
ตามกันต่อครับสามนาทีสุดท้ายครับสมิงเดช
เหมือน
จะ งัดลูกไหนมาแล้วครับแหมต้องบอกว่าเป็นเกมที่อึดอัดอีกครั้งหนึ่งแหละครับ นานๆจะได้อึดอัดแบบนี้ครับสมิงเดชเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ครับที่เจอคู่ชกสูงกว่าตัวเองเกือบเกือบยี่สิบเซนติเมตรแล้วครับอ่ะครับเตะเจาะยางเข้าไปครับสมิงเดช
มีทุกลูกด้วยนะครับวันนี้นาบิล
ขยับ
โอ้วันนี้เดินได้ถอยเป็นเลยนะครับอ่ะพยายามเน้นช่วงล่างครับสมิงเดชต้องอาศัยของหนักแล้วนะครับเพราะว่าลูกอื่นนี่แหมดูจังหวะดูจังหวะจะกินนาบิลนี่ยากเหลือเกินครับ
โอ้ยนี่ครับมา ตอนนี้ เริ่มเน้นไปที่ของหนักแรงแล้วครับสมิงเดชหมัดกับศอกครับ ว่าโอกาสก็ยังพอมีครับ อีกประมาณครึ่งยก สมิงเดชฟันขา ว่าแต่โอ้โหดูครับต้องชื่นชมแล้วครับ สัญชาตญาณนักสู้แหละครับ
อื
อุ้ยบวกหมัดกันบวกหมัดกันหวาดเสียวเลยคุณทิพย์
ม แม่มีให้ลุ้นให้ตื่นเต้นครับในช่วงสิบวินาทีสุดท้ายครับทางด้านของนาบินครับ ก็พยายามจะโชว์ให้เห็นแล้วครับว่าไม่กลัวครับยืนปักหลัก รอบวกรอแลกเหมือนกันครับหมดยกสุดท้ายครับ
ชุมพลอินตยศครับ เดินรวบรวมไปให้คะแนนแล้วก็ไปที่พี่ยาวเลยครับนาบิลวินา มวยไทยครับกลับมาแจ้งเกิดได้สำเร็จครับในการเอาชนะคะแนนสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมครับ